ส่วนป้ายด้านหน้าของผมนี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดกู่ป้าด้อม สถาปัตยกรรมในวัดเป็นรูปแบบที่นิยมสร้างในอาณาจักรล้านนา สันนิษฐานว่าโบราณสถานวัดกู่ป้าด้อม น่าจะมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 21 และ 22 ส่วนนี้คือเจดีย์หรือถ้าด้านหน้าจะเป็นวิหารแต่ถูกดินกลบ จุดนี้คือจุดค้นพบเวียงกุมกามเมื่อปี พ.ศ. 2527 เชื่อกันว่าเป็นวัดกับวัดกานถมที่พญามังรายให้นายช่างชื่อกานถม ไปนำเครื่องไม้จากเชียงแสนมาสร้างวิหาร การขุดแต่งและบูรณะโดยศิลปากรเมื่อปี พ.ศ. 2527 การฝังสมบัติที่วัดฉานหนานน่าจะมีสาเหตุมาจากความวุ่นวายของบ้านเมือง โดยน่าจะถูกฝังในช่วงการเกิดจลาจลหลังแผ่นดินพระนางสุทธเทวีในปี พ.ศ. 2120 และก่อน 2200 ซึ่งเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ พบว่าใต้ดินชั้นตะกอนทรายนั้นพบโบราณสถานขนาดใหญ่จำนวน 6 ถึง 7 หลัง
วัดท่าขาว ตั้งอยู่นอกกำแพงเวียงกุมกามด้านทิศตะวันตก จากการขุดแต่งโดยกรมศิลปากร เมื่อ พ.ศ. 2528 พบฐานเจดีย์ อุโบสถ และวิหารพร้อมพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนล้นอยู่ พระพุทธรูปองค์นี้สร้างใหม่เมื่อ พ.ศ. 2534 แทนองค์เดิม วัดร้างแห่งนี้ชื่อเดิมไม่ปรากฏหลักฐาน แต่ปัจจุบันเรียกกันทั่ว สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยเวียงกุมกาม ปัจจุบันมีโบราณสถานอันประกอบด้วยเจดีย์ประธาน พระวิหาร พระอุโบสถ เจดีย์ราย และแท่นบูชา ลักษณะเจดีย์เป็นเจดีย์หลวงสี่เหลี่ยม ข้างในเจดีย์มีทางเข้าออกได้ มีพระพุทธรูปประดับด้านละ 15 องค์ แต่ละด้านมีซุ้มพระชั้นละสามองค์ มีห้าชั้น รวมทั้งองค์เจดีย์มีพระพุทธรูป 60 องค์